นี่คือเรียลลิตี้เกมที่มีผู้เข้าแข่งขันมากที่สุด บนพื้นที่การแข่งขันที่ใหญ่ที่สุด เพื่อค้นหาชุมชนชาวนาต้นแบบที่ดีที่สุด Farm Channel ร่วมกับกรมการข้าว และโตโยต้าเสนอ รายการ The Farmer เกมเกษตรกรปีสอง สนับสนุนโดยโตโยต้าขับเคลื่อนความสุข
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของการค้นหาสุดยอดศูนย์ข้าวชุมชนต้นแบบ ครั้งแรกของประเทศไทย กับรายการ The Farmer เกมเกษตรกรปีที่สองครับ ในวันนี้นะครับเราจะไปติดตามกิจกรรมของทีมศูนย์ข้าวชุมชนตำบลสิงหนาทอำเภอลาดบัวหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยากันบ้างครับ นั่นก็คือการทำอาชีพเสริม และผู้เข้าแข่งขันส่วนใหญ่ของที่นี่จะทำควบคู่ไปกับการทำนาครับ และในวันนี้เราจะมีตัวแทนของผู้เข้าแข่งขัน มาบอกเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้เราได้ทราบกัน ส่วนจะเป็นใครไปติดตามกันเลยครับ
The Farmer เกมเกษตรกรของทีมจังหวัดพระนครศรีอยุธยาวันนี้ เราจะไปติดตามการทำอาชีพเสริม ที่ทำควบคู่ไปกับการทำนา โดยวันนี้ทางทีมก็ได้ส่งตัวแทน คือคุณสายัน เลขาศูนย์ข่าวชุมชนตำบลสิงหนาทมาถ่ายทอดเรื่องราวกันในวันนี้โดยก่อนจะพาเราไปดูอาชีพเสริมต่างๆของชาวนาที่นี่ คุณสายันก็พาทีมงานมาทำบุญที่วัดกันก่อนครับ เพราะว่าชาวนาส่วนใหญ่ก็มักจะมาทำบุญกันเป็นประจำครับ
น้องภูไปใส่บาตร น้องภูไปใส่บาตร พอพอว่างพอเมนแล้ว
เดี๋ยวเปิดให้
โอเค
ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆา นุภาเวนะสดาโสที ภาวันตุเต
หลังจากทำบุญเรียบร้อย ทางเลขาศูนย์ข้าวชุมชนก็ไม่รอช้า รีบพาเรามาดูกิจกรรมอาชีพเสริมกันเลย
มาเดี๋ยวเรามาดูการให้อาหารไก่กันครับ ส่วนวันนี้ การเลี้ยงไก่ตัวนี้เป็นอาชีพเสริมหลังจากที่เราว่างเว้นจากการทำนานะครับตัวนี้ไก่เป็นพันธุ์ไก่ไข่ นะครับก็เราเลี้ยงมา ยี่สิบ ตัวนะครับ คือว่าชาวบ้านละแวกนี้จะยึดตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ คือว่าเศรษฐกิจพอเพียง ในน้ำมีปลาในนามีข้าวในเล้ามีไก่นะครับคือเพราะว่าตอนนี้หลังจากภารกิจ ที่เราว่างเว้นจากการทำนาเนี่ยมันมีเวลาว่างอยู่หลายเดือนด้วยกันนะครับ ทีนี้ไอ้ส่วนนี้เราก็เป็นรายได้เสริมจากการทำนา เรามีไก่ ที่จะต้องดูแลอยู่ประมาณยี่สิบตัว ก็ไก่มียี่สิบตัวก็เป็นไข่พันไก่ไข่พื้นเมือง ดูซิเรื่องวันนี้ไข่แค่กี่ใบแล้วเนี่ย โอ้โหเยอะเลยเยอะเลย อันนี้ไก่นี่จะเป็นไก่ไก่ไก่เชื่องเป็นไก่ไข่เนี่ยเป็นไก่ไข่ไก่เชื่องมากเลย เพราะว่าที่จะเชื่องเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเราจะดูแลเขาอย่างใกล้ชิด คือให้น้ำให้อาหารนะครับเราจะพูดคุยกับเขาตลอดเราว่างเว้นจากการ ทำนาเราก็มาดูไก่แล้วก็เราก็ไปทำงานตามปกติ นะครับเดี๋ยวดูซิว่าวันนี้ไข่กี่ใบครับกี่ลูกไข่กี่ใบแล้วช่วงเช้านี่กี่ใบลูก อือหือ อ๋อไข่ได้สามใบแล้วแต่ปกตินี่ไก่นี่เขาจะไข่ก็ประมาณประมาณบ่ายๆถึงเที่ยง นะครับเขาจะไข่รวมกันหมดเลย ในแต่ละกระจาด อ่าช่วงเช้านี่เก็บได้สี่ใบแล้วนะไก่มียี่สิบตัวก็จะไข่อยู่ที่ประมาณสิบห้าใบ สิบห้าใบเราก็ขายกันในชุมชนเนี่ยใบละสามบาทก็วันละประมาณสี่สิบห้าบาทด้วยกันก็ก็เป็นค่าอาหารบ้าง เป็นค่าใช้จ่ายในครอบครัวบ้างเป็นรายได้พิเศษ ปกติไก่เขาจะไข่ประมาณทั้งเที่ยงประมาณทั้งเที่ยงก็ตอนเที่ยงก็จะมี น้องๆมาช่วยดูแล ถ้าเราไม่เก็บนี่เขาจะกินไข่ตัวเอง กินไข่ตัวเอง ตัวนี้ก็เป็น ภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับพึ่งพาตนเอง พึ่งพาตนเองคือว่าตัวนี้ก็สามารถที่จะ เลี้ยงดูครอบครัวได้แล้วสองมื้อมื้อหนึ่งก็ทอดสองใบให้หลานกินใบหนึ่งแล้วก็เรากินใบหนึ่ง ก็วันหนึ่งได้ประมาณสิบห้าใบสิบห้าใบนี่เราก็ เพื่อนบ้านอยากได้เราก็ขายแค่ใบละสามบาทราคาตลาดแต่ที่ตลาดราคาตลาดนี้จะขายที่สามบาทห้าสิบตังค์เราขายแค่สามบาท สามบาทตัวนี้
สำหรับอาชีพเสริมนอกจากการเลี้ยงไก่ไข่แล้วก็ยังมีอีกนะครับช่วงหน้ามาติดตามกันต่อ
ปลาดุกเราเลี้ยงในอ่าง
The Farmer เกมเกษตรกรปีสอง สนับสนุนโดยโตโยต้าขับเคลื่อนความสุข
กลับมาในช่วงที่สองนะครับของการค้นหาสุดยอดศูนย์ข้าวชุมชนต้นแบบครั้งแรกของประเทศไทยกับรายการ The Farmer เกมเกษตรกรปีที่สองครับ สำหรับการทำกิจกรรมที่ทำควบคู่ไปกับการทำนาของผู้เข้าแข่งขันจากทีมศูนย์ข้าวชุมชนตำบลสิงหนาทอำเภอลาดบัวหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยายังมีต่อ อย่ารอช้าไปติดตามกันเลยครับ
พริกเราก็ปลูกเองถั่วฝักยาว กล้วยอ่าพริกนนกระดก อ่า ตะไคร้เราก็มีนะตะไคร้ใบมะกรูดโหระพาเรามีหมด เนี่ย อันนี้เดี๋ยวเราเก็บพริกกัน เก็บพริกไปตำน้ำพริกถั่วฝักยาวยังไม่ออกนะครับเราได้ วันนี้เราได้พริกได้มะเขือ อ่าได้พริกได้มะเขือแล้ว แล้วก็เดี๋ยวไปหาผักบุ้งอีกสักหน่อยหนึ่งนะครับไปหาผักบุ้งกันแล้วก็เดี๋ยวเราทำกับข้าวกินกันวันนี้ นะครับตัวนี้ส่วนใหญ่เกษตรกรส่วนใหญ่จะวันหนึ่งแทบจะไม่ได้ใช้สตางค์เลยนะครับตะไคร้เราก็มี ครับอันนี้ก็ เราปลูกมะนาวนอกฤดูไว้เพราะว่าในช่วงเดือนสามเดือนสี่เดือนห้านี่มะนาวจะแพงนะครับมะนาวนอกฤดูเนี่ยเราก็จะใช้ ปุ๋ยพืชสดกับก้นอ่างกระถางนี่เป็นมะนาวแป้นพิจิตรนะครับนะครับเดี๋ยวเรามาดูปลาดุกกันที่ผมเลี้ยงไว้ คือตอนนี้เราเลี้ยงในอ่างทดลองเลี้ยงกันก่อน เป็นรายได้เสริมจากการทำนา นี่ปลาดุกเนี่ยปลาดุกเราเลี้ยงในอ่าง โตแล้ว นี่ปลาดุกจริงๆนี่เราเลี้ยงไว้อ่างละประมาณสองร้อยตัว พอหลังตัวนี้ก็ตัวนี้ก็ประมาณตัวหนึ่ง ประมาณสองประมาณประมาณสามสี่เซนได้ นี่คือทดทดลองเลี้ยงทดลองเลี้ยงตัวนี้ เดี๋ยวถ้ามันดีเราก็จะได้เผยแพร่ความรู้ให้กับ พี่น้องเกษตรกรโอ้โหหนูเสียมแทงตีนพ่อทะแล้วไปไปไปเดี๋ยวพ่อถือเองพ่อจะพ่อพ่อจ๋าถือเอง อ่าอ่าอ่าแม่งดูลูกดูไอ้เสียมอ่ะไปเดี๋ยวเดี๋ยวแม่อาหารปลากัน นี่บนไอ้ในบ่อนี้เราก็เลี้ยง ปลานิลปลากินพืชไว้ประมาณ ประมาณหมื่นกว่าตัวนะครับรอบคันนี้เราก็ไม่อยากให้สูญเสียเปล่าประโยชน์เราจะใช้พื้นที่ให้เยอะๆให้คุ้มค่าบนคันนี้เราก็ปลูกมะม่วง ชายน้ำเราก็ปลูกต้นมะกอก มะกอกน้ำบ้าง แล้วก็มะขามเทศบ้าง นะแล้วก็มะกอกน้ำนะครับมะกอกน้ำแล้วก็ฝรั่งที่ขาดไม่ได้เลยฝรั่งเนี่ยปลาเราก็โตแล้วครับเนี่ยโตแล้ว ก็มีตัวใหญ่ก็เริ่มให้ขึ้นให้เห็นแล้วเนี่ยก็เป็นเศรษฐกิจพอเพียงนะครับก็ส่วนหนึ่งก็เป็นรายได้เสริมว่างเว้นจากการทำนาฝั่งขนุนเราก็มีต้นกล้วยต้นกล้วยทีนี้ไอเราเราต้องตัดทิ้งเพราะว่าต้นกล้วยเป็นหนอนกอ เป็นหนอนกออยู่เราก็ต้องทำลายต้นกล้วยนั้นเราก็ไม่ได้ไปไหนนะเราจะเห็นปลาขยงขึ้นก่อนเลยปลาขยง นะครับปลาขยงอ่าปลาขยงกับปลาปลาปลาเบญจพรรณ นะครับ อ่าปลาเบญจพรรณเนี่ย
ในการเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่อะไรต่างๆ นี้คือ สมาชิกในศูนย์ข้าวชุมชนตำบลสิงหนาททำเหมือนกันหมดทุกคนเลยหรือเปล่าคะ
ก็ทำกันหมดทุกคนครับแทบจะทุกคนเลยยกเว้นคนที่ไม่มีพื้นที่ เพราะว่าเรามีเวลาทำนากัน จะอยู่ในแปลงนากันประมาณสามเดือนพอพอสามเดือนปุ๊บช่วงเช้าเนี่ยเราจะไปนาแล้วช่วงให้สายนี่แดดมันร้อนแดดมันร้อนเราก็จะทำนากันไม่ได้เราก็มาเลี้ยงปลาบ้างปลูกต้นไม้บ้างเก็บผลไม้ขายบ้าง
แล้วศูนย์ข้าวชุมชนตำบลสิงหนาทเองมีการสนับสนุนอาชีพเสริม อะไรที่เป็นโครงการของศูนย์เนี่ยให้กับสมาชิกบ้างคะ
ก็ตอนนี้ก็เป็นโครงการอาอาอาชีพหลักก็คือจะส่งเสริมให้เกษตรกรเนี่ยเขาเรียกอะไรโครงการใจกล้าคือเลี้ยงแพะเลี้ยงวัว เลี้ยงวัวก็อยู่ที่หมู่หนึ่งแต่ก็เกษตรกรที่ว่างเว้นตรงนั้นก็ส่วนหนึ่งก็เลี้ยงวัวเลี้ยงแพะแล้วก็เลี้ยงปลาแล้วก็เลี้ยงไก่
ชาวนาไม่จำเป็นจะต้องทำนาอย่างเดียว
ใช่ครับสามารถที่จะพลิกแพลงได้คือว่าพลิกพื้นที่พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส
สำหรับอาชีพเสริมในการเลี้ยงสัตว์ปลูกพืชผักต่างๆนอกจากจะช่วยลดรายจ่ายแล้วยังช่วยสร้างรายได้เพิ่มให้กับเกษตรกรในช่วงที่ขาดรายได้อีกด้วยส่งเสริมกิจกรรมดีๆให้กับเกษตรกรแบบนี้ถือว่าศูนย์ข้าวชุมชนตำบลสิงหนาทจังหวัดพระนครศรีอยุธยามีการบริหารจัดการดูแลปากท้องของสมาชิกได้แจ๋วมากทีเดียว เรื่องราวดีๆที่ศูนย์ข้าวชุมชนได้ส่งเสริมให้กับพี่น้องเกษตรกรยังไม่หมดเพียงเท่านี้ช่วงหน้ามาติดตามกันต่อครับ The Farmer เกมเกษตรกรปีสอง สนับสนุนโดยโตโยต้าขับเคลื่อนความสุข
กลับมาติดตามกันต่อนะครับกับการค้นหาสุดยอดศูนย์ข้าวชุมชนต้นแบบครั้งแรกของประเทศไทยกับรายการ The Farmer เกมเกษตรกรปีที่สองครับ สำหรับทีมศูนย์ข้าวชุมชนตำบลสิงหนาทอำเภอลาดบัวหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยานอกจากที่จะส่งเสริมให้สมาชิกในทีมทำการปลูกผักและเลี้ยงสัตว์ควบคู่กันไปแล้วนะครับพวกเขายังส่งเสริมในเรื่องของการที่จะให้สมาชิกในทีมมีองค์ความรู้ในเรื่องของการทำบัญชีครัวเรือนอีกด้วยครับซึ่งในวันนี้ทางทีมได้จัดอบรมและได้เชิญเจ้าหน้าที่จากธกสเข้ามาให้องค์ความรู้กับพี่น้องนะครับถึงในพื้นที่เรื่องนี้มีความสำคัญต่อพี่น้องเกษตรกรอย่างไร ไปติดตามชมกันครับ
นอกจากการส่งเสริมด้านอาชีพเสริมให้กับเกษตรกร ทางศูนย์ข้าวชุมชนตำบลสิงหนาทจังหวัดพระนครศรีอยุธยายังเสริมศักยภาพการบริหารจัดการด้านรายรับรายจ่ายให้เกษตรกรอีกด้วย โดยมีเจ้าหน้าที่ธกสมาให้ความรู้กันถึงในพื้นที่บรรยากาศจะเป็นอย่างไรไปติดตามกันเลยครับ
ครับวันนี้ลงพื้นที่ตำบลสิงหราชนะครับโดยชุมชนของชาวเกษตรกรในแถบนี้ซึ่ง ทางธกส จังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้รับเกียรติให้มาให้ความรู้นะฮะเพื่อสนับสนุนความรู้ในเรื่องของบัญชีรายรับรายจ่ายหรือบัญชีครัวเรือนที่เป็นที่รู้จัก ที่ผ่านมานะครับ เพื่อเพื่อต้องการให้เกษตรกรของเราเนี่ยได้เข้าใจถึงการ รายรับรายจ่ายเป็นอย่างไร จริงๆแล้วเป็นธรรมชาติของเกษตรกรทุกท่านอยู่แล้วเพียงแต่เรามา นำเครื่องมือมาประยุกต์ให้เกษตรกรได้สามารถใช้เป็นเครื่องมือในการบันทึกเพื่อได้เห็นตัวเลขที่แท้จริงในแต่ละวันในชีวิตประจำวันของเขานะครับ เมื่อสรุปแต่ละเดือนแล้วก็จะเห็นว่าตัวเลขนี้รายรายจ่ายมากกว่ารายรับหรือรายรับมากกว่ารายจ่ายก็จะทำให้เขาเนี่ยรู้จักประหยัด นะฮะรู้จักอดออมนะครับเมื่อเหลือใช้มีรายได้เพิ่มขึ้นก็จะเห็นตัวเลขชัดเจนก็จะเกิดกำลังใจในการที่จะดำเนินชีวิตได้ดียิ่งขึ้นครับก็ทำให้สามารถร่ำรวยในที่สุดนั่นเองครับ นะฮะนอกจากบัญชีครัวเรือนที่ท่านทำอยู่แล้วในการเกษตรใช่ไหมครับมีบัญชีฟาร์มนะครับบัญชีฟาร์มและก็มีบัญชีครัวเรือนได้ยิ่งดีใหญ่เลยครับเพราะว่า สิ่งนี้จะเป็นเครื่องมือที่จะมาช่วยท่านในการที่ได้เห็นเป็นรูปธรรมนะครับเพราะว่า ท่านบางท่านอาจจะเคยชินกับสิ่งที่เรามีอยู่แล้วเราคิดว่ามันดีอยู่แล้วก็ถูกครับนะครับแต่สิ่งที่ทางธกสมาเติมเต็มให้นั่นคือบัญชีครัวเรือนมาเป็นแจกให้ฟรีนะครับเดี๋ยวจะแจกให้นะครับนะฮะนะฮะเราบริการ พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนะฮะประชาชนทั่วไปที่สนใจเนี่ยฟรีนะครับติดต่อได้ที่ธกส สาขาลาดบัวหลวงก็ได้นะครับผ่านทางนั้นได้นะครับเรายินดีที่จะสนับสนุน เกี่ยวกับบัญชีครัวเรือนนะครับจะช่วยท่านได้ยังไงจะทำให้ท่านมีฐานะ มั่งมีนะฮะร่ำรวยได้อย่างไร บัญชีครัวเรือนเท่านั้นครับที่จะช่วยท่านได้ท่านเชื่อไหมครับนะฮะ มีเงินก็มีน้อยออมน้อยค่อยๆออมก็เกิดเป็นก้อนใหญ่ในที่สุดนั่นเองนะครับมีมากเก็บมากก็ร่ำรวยไวนะครับทำให้เรารู้จักบันทึกบัญชีครัวเรือนแล้วท่านจะเห็นตัวเลขที่ชัดเจนเป็นรูปธรรมนะฮะไม่ใช่เป็นนามธรรมคิดเอาเองไม่ได้นะครับ ความเป็นจริงรายจ่ายจ่ายไปเท่าไหร่สมมุติว่าจ่ายไปหนึ่งร้อยก็บันทึกหนึ่งร้อยในวันนี้วันที่ นะฮะสิบสามใช่ไหมครับสิงหาสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดเราก็บันทึกเข้าไปนะครับแต่ละวันแต่ละวันนะครับจากแต่ละวันปั๊บสรุปสิ้นเดือนปุ๊บขีดเส้น สรุปมาเป็นเดือนก็มาใส่แต่ละเดือน พอถึงสิ้นปีปุ๊บนะครับก็จะกลายเป็นทั้งปีเราก็จะรู้ว่ารายรับรายจ่ายเราเป็นยังไง ในแต่ละวัน ในสรุปแต่ละเดือนปุ๊บปีนี้เดือนนี้เรารู้สึกว่าเออไอ้ค่าใช้จ่ายไม่จำเป็นบางอย่าง มันมากเกินไปมากกว่ารายรับเราก็ลดรายจ่ายสิครับ นะฮะค่อยๆปรับค่อยๆลดนั่นคือสัจธรรมของความเป็นจริงที่นำมาเผยแพร่ให้ความรู้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับตำบลสิงหนาทนะครับ โดยเฉพาะเกษตรกรของเราเรา ทางธกสเราห่วงใยนะครับท่านนะครับ ฉะนั้นอยู่ที่ท่านครับทุกอย่าง ถ้าททททำทันทีนะครับไม่มีข้ออ้างไม่มีลูกยายอ้างหลานยายเลื่อนเหลนยายผัดเด็ดขาดนะครับง่ายง่ายเพิ่มบัญชีครัวเรือนเข้าไปบันทึกในแต่ละวันนะฮะก่อนนอนนะครับนึกว่าตั้งแต่เช้าเรามีค่าจ่ายอะไรมั่งจ่ายค่านมลูกหรือว่าจ่ายค่าค่าเราเรียนลูกก็ได้ค่ารักษาพยาบาลนะฮะเราก็บันทึกลงไปนะครับ
ก็ดีจ้ะ รู้สึกว่าดีให้ความรู้ ให้เรารู้จักเก็บจาก ออมจาก รู้จักเก็บจากทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาให้ความรู้เพิ่มเติม จากที่เราเรียนน้อยมาอะไรอย่างเงี้ยให้ประสบการณ์เยอะ ก็รู้สึกว่าดีค่ะให้เรารู้จักทำรู้จักเก็บ แล้วเอามาเปรียบเทียบแต่ละปีเนี่ยสิ้นปีเนี่ยเราจะใช้จ่าย จะหมดเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย ก็ให้กับเราจะได้รู้จักเก็บจากทำ
ก็ได้รู้ว่ารายจ่ายเดือนละเท่าไหร่ ต่อหนึ่งเดือนและปีหนึ่งเราจะใช้ได้เท่าไหร่ เพราะว่าป้าก็ต้องมีเด็กนักเรียนเช้ามาต้องเป็นลงประจำอยู่แล้ว <laughs> ป้าก็แก่แล้วไม่มีรายได้อะไรก็เนี่ยอาศัยที่ว่าเลี้ยงไก่ที่ก็ให้จากที่ทำบัญชีครัวเรือน บ้านละสิบห้าตัว ก็อาศัยเนี่ยไข่ไก่บ้างอะไรบ้าง
สำหรับการอบรมเรื่องนี้ถือว่ามีความสำคัญอย่างมากกับเกษตรกร เพราะว่าการเป็นเกษตรกรทำนานั้น ปัจจัยที่ส่งผลให้กับรายได้ก็คือดิน น้ำ และสภาพอากาศ ดังนั้นการรู้จักบริหารจัดการด้านรายรับรายจ่าย และรู้จักการออม ก็จะเป็นประโยชน์ในการสร้างทุนสำรองให้กับชีวิต ยามเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดขึ้น ก็จะได้มีเงินใช้จ่าย หรือเป็นส่วนช่วยให้พี่น้องเกษตรกรมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นต่อไป
อย่าลืมให้กำลังใจทีมศูนย์ข้าวชุมชนตำบลสิงหนาทอำเภอลาดบัวหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยากันด้วยนะครับ คุณผู้ชมสามารถส่ง เอส เอ็ม เอส ให้กำลังใจผู้เข้าแข่งขันทั้ง ห้า ทีม โดยการพิมพ์ เอฟ หนึ่ง เชียงราย เอฟ สอง บุรีรัมย์ เอฟ สาม อยุธยา เอฟ สี่ ราชบุรี และ เอฟ ห้า นครศรีธรรมราช ส่งมาที่หมายเลข สี่ สอง สอง หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ ครับ ทุกๆข้อความของคุณผู้ชมจะถูกนำไปรวบรวมเป็นคะแนนโหวตให้กับผู้เข้าแข่งขันในแต่ละทีม แล้วกลับมาร่วมกันค้นหาสุดยอดศูนย์ข้าวชุมชนต้นแบบครั้งแรกของประเทศไทยได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
ใช้เป็นเครื่องมือในการบันทึกเพื่อได้เห็นตัวเลขที่แท้จริงในแต่ละวันในชีวิตประจำวันของเขานะครับ เมื่อสรุปแต่ละเดือนแล้วก็จะเห็นว่าตัวเลขนี้รายรายจ่ายมากกว่ารายรับ หรือรายรับมากกว่ารายจ่าย ก็จะทำให้เขาเนี่ยรู้จักประหยัด นะฮะรู้จักอดออมนะครับเมื่อเหลือใช้มีรายได้เพิ่มขึ้น ก็จะเห็นตัวเลขชัดเจน ก็จะเกิดกำลังใจในการที่จะดำเนินชีวิตได้ดียิ่งขึ้นครับก็ทำให้สามารถร่ำรวยในที่สุดนั่นเองครับ